แด่ดวงทิพย์วิญญาณของท่านท้าวสุรนารี วีรสตรีผู้กล้าหาญ เนื่องในพิธีเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารี วีรสตรีของชาวจังหวัดนครราชสีมา และชาวไทยทั้งประเทศ ข้าพเจ้านายจิรเดชพงษ์ประสิทธิ์นายอำเภอโนนสูงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษา เจ้าหน้าที่พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าคหบดีผู้นำชุมชนและประสบนิกรชาวอำเภอโนนสูงทุกหมู่เหล่า ที่มาร่วมชุมนุมณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแห่งนี้ ได้พร้อมใจกันนำเครื่องสักการะ มาบวงสรวงแด่ท่านท้าวสุรนารี ด้วยความสำนึกในบุญคุณของวีรสตรีผู้กล้าหาญ ที่ช่วยให้ประเทศชาติรอดพ้นจากการรุกรานของอริราชศัตรู โดยอัญเชิญทิพย์วิญญาณของท่านท้าวสุรนารี ได้สดับตรับฟังถึงคำสดุดีในเกียรติประวัติและวีรกรรมอันน่าเทิดทูน ยกย่องที่จารึกอยู่ในความทรงจำของพวกเราและลูกหลานสืบไป เมื่อปีจอพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองนครเวียงจันทร์ได้ยกทัพมาตีเมืองนครราชสีมา เวลานั้นพระยาราชสีมาไปราชการอยู่ทางเมืองขุขันธ์ เจ้าอนุวงศ์จึงเข้ายึดเมืองนครราชสีมา กวาดต้อนผู้คนชาวเมืองนครราชสีมา รวมทั้งคุณหญิงโม ภริยาของปลัดเมืองนครราชสีมา ได้ถูกกวาดต้อนไป คุณหญิงโมได้ใช้สติปัญญาความสามารถคิดกลอุบายวิงวอนผ่อนผันให้การเดินทางเป็นไปอย่างช้าๆเพื่อรอให้ผู้ที่ถูกกวาดต้อนอื่นๆไปทันกันที่ทุ่งสำริด ในวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คุณหญิงโมเห็นว่ามีกำลังมากกว่าที่ควบคุม จึงได้รวบรวมกำลังทั้งชายหญิงเข้าแย่งศาสตราวุธของข้าศึก ทำการต่อสู้ฟันทหารของเจ้าอนุวงศ์ล้มตายพ่ายไป ความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานบำเหน็จแต่งตั้งคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นปีที่คุณหญิงโม มีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี พร้อมพระราชทานเครื่องยศมีดังนี้ หนึ่ง ถาดทองคำใส่เครื่องเจียนหมากหนึ่งใบ สอง จอกหมากทองคำหนึ่งคู่ สาม ตลับทองคำสามใบเถา สี่ เต้าปูนทองคำหนึ่งใบ ห้า คนโทและขันน้ำทองคำอย่างละหนึ่งใบ อนุสาวรีย์ของท่านแห่งนี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ที่พี่น้องชาวอำเภอโนนสูงยึดถือเป็นศูนย์รวมจิตใจ ข้าพเจ้าตลอดจนผู้ร่วมพิธีณที่นี้ทุกคน ขอเชิดชูวีรกรรมการต่อสู้อันกล้าหาญของชาวเมืองนครราชสีมา ภายใต้การนำของท่านท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณทุ่งสำริด และจะร่วมกันผนึกกำลังปกป้องพิทักษ์แผ่นดินไทย ให้คงความเป็นไทยไว้ชั่วกาลนาน ขออัญเชิญทิพยวิญญาณของท่านท้าวสุรนารี จงสถิตสถาพรณทิพวิมานในฐานะวีรสตรี ผู้ทรงคุณยิ่งของประเทศชาติ เพื่อเราทั้งหลายผู้อยู่เบื้องหลังจะได้เคารพสักการะไปชั่วนิรันดร์
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี